สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีแหวนนะ ไม่มาโชว์แหวนนะคะ จะมาบอกจะมาทำอะไรให้ดูนะคะ นี่แว่นนะคะ เปลี่ยนแว่น นี่นะไม่ใส่แว่นนะ อันนี้ใส่แว่นสองเลน เลนล่าง เลนบนมองไกล เลนล่างมองข้างล่างนะ อันนี้สำหรับระยะสายตาที่พอดีการดูคอมพิวเตอร์นะ ตัดมาใหม่ นี่จะบอกอะไรให้นะ คุยกับสลิมหน่อยแหมเห็นพวกมึงดีอกดีใจอุ้ยดิ้นว่าควายแดงขวิดกันเองแล้ว ส้นตีนเถอะนะ พวกมึงทำอุ้ยการที่นินทากันได้เป็นเรื่องโอ้โหใหญ่โตมโหฬารคอขาดบาดตายพวกมึงก็นินทากันนะ แล้วก็พวกกูเนี่ยในกลุ่มเนี่ยนินทากันมานานนานนานมากแล้วก็นินทาคนนั้นทีคนนี้ทีเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ กูจนกูฉี่น่ะไม่รู้สึกอะไรนะ แล้ววันหนึ่งกูก็ไปคุยกับพี่ด็อกเตอร์เปยๆไม่ได้นินทาจริงเลยอุ้ยอีเพนเลวกูเลวกูนินทาคนกูเลวพวกมึงดีกันจังเลยไม่เคยพูดถึงคนอื่นเลยไม่เคยพูดถึงบุคคลที่สามเลยพวกมึงดีดีดีนะจัดเต็มนะสลิมนะ พวกคนดีนะกูมันเลวนะกูมันเลวเลวนะ แหม บอกควายแดงขวิดกันเองละแล้วก็โอ้โหนั่นขนาดสร้างมโนภาพว่าแฮกข้อมูลแฮกอะไรว่าเขาเรียกว่าแฮกเสียงแฮกอะไรของพี่ด็อกเตอร์ส้นตีนเถอะอีมโน มันหลุดโดยบังเอิญไม่แน่หรอกพระผู้เป็นเจ้านะอาจจะตั้งใจให้หลุดก็ได้นะจะได้รู้ว่าใครเป็นใครอะไรประมาณนี้แต่กูไม่ถือสา หรอกทำอะไรกูไม่ได้หรอกพวกมึงอะนะแล้วทำอะไรพวกกูก็ไม่ได้เพราะพวกกูเดี๋ยวก็คุยกันเพราะจริงๆความจริงคือความจริงพวกจริงอ้าวทำไมเขาดัดแว่นให้กูความจริงก็คือความจริงความจริงก็คือปกติก็นินทากันอยู่แล้วนะพวกยิ่งผู้หญิงอยู่ด้วยกันโอ้โหยิ่งหนักกับพี่ด็อกเตอร์เนี่ยแค่ไปเปยกูนะไปเปยกับเขากูไม่ได้พูดอะไรกับเขาเลยอะไรมากมายนะแต่ตูนจริงๆนะพี่ด็อกเตอร์โดนพวกกูนินทาเยอะนะกูบอกแค่เนี้ย กูพวกกูนินทาพี่ด็อกเตอร์ด้วย แล้วกูก็พร้อมที่จะกล้าพูดว่าจริงๆนินทาและวิพากษ์วิจารณ์พี่ด็อกเตอร์จริงๆในกลุ่มกูในประมาณสัก10 กว่าคนนะ ก็มีสกายแชร์กันโน่นนี่นั่นนินทากันเป็นเรื่องปกติเลยนะ เรื่องหมายถึงอีกคนหนึ่งสมมติว่านะก็ออกไปก็คนนั้นโดนไอ้คนที่ไม่อยู่จะโดนนะ แต่มันเรื่องธรรมดาบางคนบอกอุ้ยเพจมันเลวเพราะพี่ด็อกเตอร์บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ผู้ชายนะมันเรื่องใหญ่แต่ผู้หญิงนะมันเรื่องเล็กเรื่องเท่าขี้หีมดเข้าใจเปล่านะให้กูจับหัวมานินทากันทั้งนั้นเลยถ้าให้กูมันแจงรายละเอียดนะพวกมึงก็เหมือนกันพวกสลิมนะกูก็รู้นินทากันเองนะก็หลุดมาเหมือนกันเนี่ยหลุดมาเยอะด้วยเยอะกับพวกกูแต่พวกกูไม่เก็บเป็นประเด็นเล่นเพราะอะไรปัญญาอ่อน ประเด็นที่ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเขาเรียกว่าอะไรอะประเด็นที่ไม่สร้างสรรค์เอาแค่นี้นะเนี่ยได้แว่นใหม่ละตัดมาเพราะว่า คืออันเนี้ย พอดูคอมก็ต้องอีกอันนึงก็เลยต้องตัดมาใหม่เห็นไหมคะใส่แว่นเปลี่ยน แว่นก็เปลี่ยนหน้าเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับคนน่ะอยู่กับเราเขาก็อีกอย่างนึงอยู่กับคนอื่นก็อีกอย่างนึงแต่ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะพวกเรายังไงก็อันนี้ฝากถึงพวกเราแล้วนะคะเมื่อกี้คุยกับสลิ่มพวกเราก็ เรื่อง คิดให้มันเป็นเรื่องธรรมดา ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็กปัญหาเล็กทำให้ไม่มีปัญหานี่แหละพวกเรานักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อคนอื่นนะต่อสู้เพื่อลูกหลานของเราก็รู้นะทุกคนเหนื่อยบางคนก็มีภาระหน้าที่ต้องทำงานทำการต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องให้ ชีวิตกับครอบครัวยังต้องสละเวลามาทำงานตรงนี้ดิฉันขอชื่นชมทุกๆคนนะคะใครยังไงก็สวัสดีนะคะรักนะคะจุ๊บจุ๊บ